กราบสวัสดีครับผมพบกับผมออฟนะครับกับการแกะพัสดุปริศนากันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมมีของชิ้นหนึ่งจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืออะไรนะฮะ เช็คกล่องไปรษณีย์ก่อนเลยสภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้ส่งผ่าน DHL นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็ไม่แย่นะครับไม่แย่นะครับอาจจะไม่ได้ถึงกับว่ามากล่องคมหรอกแต่ก็ไม่ได้แบบมีจุดไหนที่ดูบุบจนน่ากลัวเนาะถือว่าโอเคนะครับในสภาพตัวกล่องไปรษณีย์อันนี้ เยี่ยมนะครับเยี่ยม มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผม ชืบชืบนะฮะช่วงนี้รีวิวถ่ายไหมยังถ่ายอยู่นะครับ เมื่อเร็วๆนี้เราเพิ่งถ่ายไอตัวเนี่ย พิโกโลไปนะครับถ่ายคู่กันกับเจ้าทรังเลยนะฮะกะว่าน่าจะเป็น EP ติดๆกันหรือไม่ก็ใกล้ๆกันนะครับช่วงนี้ก็จะเข็นพวก Dragon Ball เนาะมาบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีลายอื่นๆอีกที่ผมถ่ายไว้แต่ยังไม่ลงเร็วๆนี้นะครับก็ให้ดูกันแวบๆกันละกันนะฮะว่าคืออะไร ชึบนี่ เทม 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 ให้เห็นแวบๆก่อนให้เห็นแวบๆก่อนนะครับถ้าใครที่เป็นคอหนังยุค 80 อะไรเงี้ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆกันอีกทีไอ้เจ้าตัวตะเกียที่ผมโชว์ให้ดูแวบๆนะครับตั้งใจว่าด้วยความที่มันเป็นหนังออกแนวหนังคลาสสิกกึ่งๆสยองขวัญหน่อยนะครับก็เลยตั้งใจว่าจะ เอาไปรีวิวช่วงตุลาคมช่วงฮาโลวีนนะครับผมก็น่าจะเด็ดดีไม่น้อยนะครับผม ก็ฝากติดตามชมกันด้วยเลยกันถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะแล้วก็จริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวตะเกียครับเป็น one of the main reason เลยนะที่ทำให้ ซีซั่นนี้มันเกิดนะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังทีนึงว่าแบบมันทำให้เกิดซีซั่น7นี้ได้ยังไงนะครับไม่แน่ใจว่าเคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าถ้าเคยพูดไปแล้วต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะกลับมาพูดในคลิปนี้อีกครั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันก่อนว่ามันคืออะไร ชืบ โอเค แทมแทม แทมแทม การแพ็คของข้างในนะครับก็ถือว่ามาตรฐานนะถือว่ามาตรฐานเลยนะครับมี bubble อะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูสภาพกล่องกัน ชึบ โอเค แทม โอเค ชึบ แทมแทมแทมแท เบจิต้านะครับผมงานของเขาเรียกว่างานอะไรอะ S Culture เนาะหรือว่า SC เนี่ยแหละที่เขาเรียกกันนะครับผมดูจากกล่องแล้วงานน่าจะแอบมีอายุแล้วนะครับผมในดูจากร่องรอยคือกล่องเนี่ยไม่ได้คมแล้วนะครับแล้วก็ไอ้รอยยับต่างๆเนี่ย มันเป็นรอยยับที่ผมว่าน่าจะเป็นกล่องเก่านะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยยับตามมุมคือกล่องไม่ได้สวยนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบดูแย่นะคือมันจะติดเก่าแล้วก็มียับมุมซึ่งไอ้ยับมุมตรงเนี้ยรู้สึกว่าจะไม่ได้เกิดจากการขนส่งเพราะว่าตอนที่ผมจองนะครับตอนที่ผมรับเนี่ย F งานตัวนี้มาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่ากล่องมันไม่คมนะครับผมก็ถือว่ารับสภาพมาแล้วแล้วเขาก็ปล่อยราคาที่ไม่แรงด้วยและที่สำคัญนะครับและที่สำคัญเลยมันคือตัวละครที่ผมรักมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะชอบตัวละครไหนกันบ้างอาจจะชอบโงกุลชอบฟรีเซอร์หรือชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เบจิต้านี่คือแบบที่สุดของผมเลยนะครับและถ้าสังเกตกันดีๆนะผมซื้อไอ้ figure พวกเนี้ยมาหลายตัวแล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมซื้อเบจิต้านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือวนไปเป็นโงกุลมั่งเป็นทรังมั่งเป็นพิโกโลมั่งนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมแต่เนี่ย ครั้งแรกเลยสาเหตุที่ทำไมถึงแบบเพิ่งคิดจะมาซื้อเป็นเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นตัวละครโปรดนะครับผมก็เลยอยากได้ท่า pose ที่มันแบบถูกใจเราจริงๆงานที่ใช่สำหรับเราจริงๆแล้วพอผมเห็นหน้ากล่องที่เขาลงขายเนี่ยผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละท่า pose ที่ผมต้องการถ้าผมจำไม่ผิดมันคือท่า pose ตอนที่เบจิต้าสู้กับเซล นะครับเนี่ยไอ้ท่าเตะโด่งอย่างนี้เลยเท่มากเฟี้ยวมากนะครับก็เลยรู้สึกว่าอดใจไม่ไหวที่จะจัดมานี่เองส่วนรีวิวตัวนี้น่าจะต้องรอกันอีกพักหนึ่งนะครับเพราะว่าพิกโกโลกับทรังก็ยังถ่ายแบบไม่เสร็จนะครับเพิ่งถ่ายแบบแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองตอนนี้กำลังทดลองหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยถ่ายงานแนวนี้มาก่อนที่ดูใกล้เคียงมันก็จะเป็นแบบ feel แบบ Funko Pop หรืออะไรเงี้ยพวกหุ่นโมเดลที่มันขยับไม่ได้แล้ว ลีลามันแบบมันไม่สามารถถ่ายอะไรได้เยอะมากต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะเน้นเรื่องการตัดต่อเรื่องการถ่ายให้มันสวยซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดอะไรให้พูดถึงเท่ากับ action figure ที่บอกว่าจุดขยับมันดีอย่างนั้นจุดขยับมันดีอย่างนี้เพราะไอ้พวกนี้ไม่มีจุดขยับและมันก็ไม่ใช่เหมือนงานปั้นใหญ่ๆที่มันจะต้องมองแบบ detail ยิบย่อยตามนู่นนี่นั่นนะครับมันคืองานตัวแบบพวกพลาสติก PVC แบบไซส์แบบเนี่ยประมาณกำลังเหมาะมือนะครับเพราะนั้นแล้วการรีวิวผมก็เลยต้องจัดระเบียบความคิดใหม่นะครับว่าจะต้องนำเสนอในแง่ไหนมันถึงจะดูน่าสนใจนะครับยังไงก็ต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่น้อง ติดตามกันด้วยนะครับผม เอาโอเคเดี๋ยวทีนี้มาวกพูดถึงไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวตะกี้นะครับผมคุ้นๆลางๆแล้วว่าเหมือนเคยพูดถึงไปแล้วนะครับว่ามันก่อให้เกิดซีซั่น7ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทวนกันอีกทีกันละกันนั่นก็คือมันเกิดขึ้นจากการที่ผมไปหมุนกาชาปองที่ญี่ปุ่นเมื่อตอนต้นปีนั่นเอง มันมีคลิปที่ผมโชว์กาชาปองไปแล้วนะครับผมก็คือกาชาปองนั้นเนี่ยมาจากเรื่องเกรมลินนะครับ คือผมไปญี่ปุ่นแล้วประจวบเหมาะกับแบบมันมีตู้กาชาปองเกรมลินภาค 2ผมก็ขายที่แรกกะจะขายขำๆนะครับแต่สักพักเฮ้ยรู้สึกอยากได้ครบเซตผมก็ขายอยู่นั่นแหละจนได้ตัวซ้ำเนี่ยน่าจะเป็นแบบโหหลากหลายตัวฮะอย่างที่ผมเคยโชว์ไปในคลิปก่อนๆนะครับคือเยอะมากแล้วทีเนี้ยพอเราไปเสียทรัพย์ที่ญี่ปุ่นมามันเกิดการกระตุ้นครับว่าเฮ้ยอยากจะฟื้นคืนชีพซีซั่น7ให้มันมีชีวิตชีวาเพราะว่าซีซั่น6เนี่ยเราถ่ายกันค่อนข้างน้อยด้วยเวลาที่น้อยแล้วก็ของอาจจะไม่ได้มีหลากหลายมากนะครับพอมาเป็นซีซั่น7เนี่ยผมได้จัดเต็มโดยมีจุดกำเนิดมาจากเกรมลินที่เป็นกาชาปองนั่นแหละนะครับส่วนกล่องที่ผมโชว์ดูแว็บเนี่ยมันเป็นผลที่ตามมาจากการหมุนกาชาปองนะครับพอเรามีตัวเล็กๆเรารู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันแบบสมจริง ที่สุดเบอร์หนึ่งเท่าที่จะสามารถหาได้เกี่ยวกับงานแนวนี้และไอ้กล่องตะเกียะที่ผมโชว์เนี่ยมันคือหนึ่งในงานที่ผมมองว่าเจ๋งสุดๆเลยสำหรับลายนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนะครับแกะพัสดุปริศนาก็ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้วันนี้ก็มาง่ายๆสั้นๆเลยมีแค่เบจิต้ากล่องเดียวแต่ว่าเป็นเบจิต้าที่ผมชอบมากๆนะครับก็หวังว่างานจริงมันจะออกมาเด็ดเหมือนหน้ากล่องนะครับผมเอาละขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย